สวัสดีครับผู้เรียนในรายวิชาจิตวิญญาณการเป็นผู้ประกอบการทุกท่านครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดทำให้เราก็ยังไม่ได้เจอกันสักทีนะครับนี่สำหรับกลุ่มวันอาทิตย์นะครับ ก็ขออนุญาตอย่างนี้นะฮะขออนุญาต ส่งงานมาทาง ที่เป็นการสอนออนไลน์กันแล้วกันนะครับเพื่อให้เนื้อหาเนี่ยไม่ตกหล่นนะครับ แล้วก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านด้วยเวลาที่เราต้องย้อนกลับมาดูนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะคุยกันเรื่องของ การกำหนดลูกค้าเป้าหมายนะครับ โดยปกติแล้วในการทำโมเดลธุรกิจเนี่ยสิ่งที่สำคัญนอกเหนือจากสินค้าต้นแบบที่เราได้ออกแบบร่วมกันไปแล้วในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือตัวสินค้าเป้าหมายตัวลูกค้าเป้าหมายนะครับทีนี้ผมมีตัวหน้าตาให้ดูแบบนี้นะครับลองดูเล่นๆก่อนนะครับอันนี้เป็นการจัดกลุ่มลูกค้าตาม generation นะครับลองดูซิว่า เราเนี่ยอยู่ในเราสนใจลูกค้ากลุ่มไหนสินค้าที่เรากำลังจะขายเนี่ยที่เป็นไอเดียของแต่ละทีมที่ทำกันครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะลองดูว่าเรา มันเหมาะกับสินค้าเรามันเหมาะกับกลุ่มไหนกลุ่มที่1เป็น builder นะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็ดูหน้าตาคนที่เป็นตัวแทนกลุ่มก็แล้วกันนะครับอย่างคุณชวนหลีกภัยคุณสมบัติเมธินีนะครับกลุ่มนี้เนี่ยจะเติบโตมาในยุคที่ยากลำบากสนใจเรื่องงานนะครับต้องการมีบ้านเป็นของตัวเองนะครับกลุ่มนี้จะประมาณ 4.8% ของประชากรนะครับอายุ 73 ปีขึ้นไปนะครับอีกกลุ่มหนึ่งเป็น Baby Boomer นะครับ กลุ่มนี้จะเน้นความบันเทิงนะครับมีเงินมีสุขภาพที่ดีนะครับก็ประมาณ 55-72 นะครับ 18.4% ของประชากร นะครับกลุ่มที่3เป็น Generation X นะครับประมาณ 40-54 ก็น่าจะรุ่นพ่อรุ่นแม่เรา นะครับกลุ่มนี้เนี่ยก็จะชอบทั้งอนาล็อกและดิจิตอลนะครับแล้วก็เป็นคนที่สนใจเรื่อง work life balance ก็คือทำงานไปด้วยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไปด้วย นะครับกลุ่มต่อมาคือ Generation Y นะครับ Generation Y เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละฮะคุณยาย่าเนี่ยนะครับโตมาในยุคเศรษฐกิจรุ่งเรืองครับและเชื่อว่าการเปิดกว้างทางความคิดเนี่ยจะเป็นผลดีนะครับแล้วก็ชอบประสบการณ์ใหม่ๆใครที่ขายของที่เน้นประสบการณ์ใหม่ๆนะครับก็มองที่กลุ่มนี้ได้นะครับอายุประมาณ 25-39 ปีนะครับ แล้วก็กลุ่ม Generation Z ครับกลุ่ม Lisa นะครับก็กลุ่มนี้เนี่ยต้องการเป็นศูนย์กลางของนวัตกรรมแปลว่ามีอะไรเนี่ยเขาก็จะสนใจตลอดเวลานะครับเขาพร้อมจะลองของใหม่ๆตลอดเวลานะครับคือ Gen Z อายุประมาณ 10-24 ปีนะครับน่าจะเป็นพวกเราเนี่ยแหละฮะ นะครับแล้วก็เป็นคนที่ชอบความท้าทายชอบอะไรที่มันยากๆนะครับชอบแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ในการคิดนอกกรอบในเรื่องต่างๆนะครับกลุ่มสุดท้ายเรียกว่า Gen Alpha ครับ Gen Alpha เนี่ยเป็นพระราชาของบ้านเลยนะครับก็คือเป็นศูนย์กลางของครอบครัว นะครับมีเทคโนโลยีรายล้อมตัวเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีทักษะในการทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันนะครับ เวลาเราดูกลุ่มแบบนี้ก็ลองดูสิครับว่าแต่ละเจนเนี่ยมันมีความเหมือนและความต่างกันอยู่นะครับลองดูซิว่าเราคิดว่าลูกค้าเราเป็น generation ไหนนะครับทีนี้ถ้าดูเรื่องเจนก็เห็นลักษณะของเจนไปแล้วทีนี้มาดูนิสัยของแต่ละเจนดูนะครับ ถ้ากลุ่ม Baby Boomer เนี่ย นิสัยเขาคือเขาจะจงรักภักดีมากนะครับเนี่ยนะครับจงรักภักดีมากแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเขาซื้อของใครเนี่ยแล้วมันใช้ดีเนี่ยเขาก็จะใช้ยี่ห้อนั้นไปตลอดนะครับอดทนสูงมุ่งมั่นทำงานหนักให้ความสำคัญกับครอบครัวสินค้าที่เน้น การทำให้ครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับก็จะเหมาะกับกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มต่อมา Gen X นะครับนิสัยคือทุ่มเทกับงานนะครับใช้ทักษะมากกว่าแรงงานฉลาดแล้วก็ทำงานในเมืองนะครับสินค้าเราถ้าไปช่วยยกระดับการทำงานของเขาเนี่ย Gen X ก็จะสนใจ นะครับ ในส่วนของ Gen Y นะครับอยากมีเงินแต่ไม่อยากทำงานหนักนะครับนั้นสินค้าที่ช่วยให้เขาสบายขึ้นนะครับแล้วก็เน้นผลสำเร็จมากกว่าวิธีการ นะครับให้ความสำคัญกับ work life balance นะครับส่วน Gen Z นะครับเก่งเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นถ้าสินค้าเราต้องการจะสื่อสารกับคน Gen Z ก็ใช้เทคโนโลยีในการสื่อสารได้นะครับชอบค้นหาด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นลงโฆษณาผ่าน Google ก็จะเป็นผลดีนะครับแล้วก็ฝักใฝ่ประชาธิปไตย นะครับส่วน Gen Alpha เนี่ยจะเก่งเรื่อง Digital Native คือเกิดมาก็เก่งเลยทำได้เลยนะครับแล้วก็ ปรับตัวเข้ากับความเปลี่ยนแปลงได้ง่ายที่สำคัญคือเขาไม่ได้สนใจเรื่องเพศอีกแล้วนะครับจะเป็นเพศชายเพศหญิงเพศทางเลือกหญิงเพศทางเลือกชายเพศอะไรก็ได้นะครับเขาจะเปิดรับความต่างได้ทั้งหมดนะครับอันนี้เป็นลักษณะของ Gen Alpha เพราะฉะนั้นลองดูว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยเป็น generation ไหนนะครับเราจะได้เลือกที่จะ สื่อสารได้ถูก generation นะครับ นี่ถ้าเราตั้งต้นว่าเราสนใจกลุ่มคนกลุ่มไหนเนี่ยมันจะได้ mark ไว้เลยว่าเราจะสื่อสารกับใครนะครับทีนี้พอเราสนใจว่าเป็นคนกลุ่มไหนเนี่ย มันเป็นการกำหนด segment ลูกค้าครับการกำหนด segment คืออะไรคือการให้ความสำคัญกับลูกค้าที่เป็นกลุ่มย่อย นะครับเราไม่ได้สนใจกลุ่มใหญ่อีกแล้วนะครับเพราะว่าการให้ความสนใจกับกลุ่มใหญ่เนี่ยมันทำให้เราใช้เงินในการทำการตลาดมากนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้มองเป็นกลุ่มเล็กๆก่อนนะครับแล้วก็นำเสนอสินค้าหรือบริการไปยังกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับแล้วก็ใช้กลุ่มนี้ เมื่อมันประสบความสำเร็จแล้วเขาซื้อแล้วเนี่ยก็ขยายไปยังกลุ่มอื่นต่อไปได้นะครับ นี่ผมสลับหน้าจอนิดหนึ่งทีนี้ในการเลือกลูกค้าเนี่ยสิ่งที่เราต้องระวังมากๆนะครับมันจะมีหลุมพรางอยู่นะครับมันจะมีหลุมพรางอยู่ คำว่าหลุมพรางคืออะไรหลุมพรางคือบางคนบอกว่าเนี่ยฮะ บางคนบอกว่าอะไรฮะบางคนบอกว่าสินค้าเราเนี่ยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยทุกคน นะครับอันเนี้ยนิยมมากเลย เวลาคิดอะไรไม่ออก ประเด็นคือไม่มีสินค้าใดในโลกที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยและทุกคนยกเว้นโลงศพ ขนาดโลงศพยังต้องมีหลายไซส์เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่สินค้าเราจะเหมาะกับทุกคนทุกคนกินได้ทุกคนซื้อได้ทุกคนใช้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เรามองว่าเป็นหลุมพรางของนักการตลาดทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นให้ชัดเจนว่าเราจะไปสื่อสารคนกลุ่มไหนนะครับ จะเล่นกลุ่ม mass ไหมนะครับถ้าเล่นกลุ่ม mass นะครับก็คือ เล่นกลุ่มใหญ่นะครับเหมาะกับองค์กรขนาดใหญ่เหมาะกับสินค้าที่มีการใช้งานได้หลายกลุ่มแต่ไม่ใช่ทุกกลุ่มนะฮะแต่ใช้งานได้หลายกลุ่มนะครับหรือเราจะเล่นกลุ่ม niche market niche market คือสินค้าไซส์เล็กๆบริษัทเล็ก แต่ถ้าดูในสไลด์ก่อนหน้าเนี่ยเราให้ความสำคัญกับตรงไหนครับเราให้ความสำคัญกับกลุ่มย่อยนะครับเมื่อเราให้ความสำคัญกับกลุ่มย่อยเนี่ยแปลว่าทิศทางการทำประกอบการในปัจจุบันเนี่ยเราจะสนใจ niche market เป็นหลัก นะครับเทคนิคมันไม่ได้มีอะไรเลยครับเพราะ niche market เนี่ยกลุ่มมันเล็กเพราะกลุ่มมันเล็กเนี่ยการเข้าถึงมันจะง่ายการทำความรู้จักมันจะง่ายการทำความคุ้นเคยมันจะง่ายเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายและพอมัน work เราค่อยขยายไปกลุ่มอื่นต่อนะครับอันนี้ก็วางไว้ว่าถ้าในช่วงปีนี้นะฮะปีนี้กับปีหน้าเนี่ยใช้ niche market จะดีกว่านะครับยกตัวอย่าง mass นะครับ mass อย่างเงี้ยยาสีฟันคอลเกตมีประสิทธิภาพป้องกันฟันผุทุกคนต้องฟันผุเนาะก็ใช้ยาสีฟันคอลเกตได้แต่ถ้า niche เห็นไหมครับ ยาสีฟันโพลีเดน สำหรับใครครับ สำหรับใครครับสำหรับผู้สูงวัย นะครับยาสีฟันเดนทิสเต้สำหรับลดกลิ่นปากตอนเช้ายาสีฟันแซกไลออนสำหรับคนที่สูบบุหรี่หรือดื่มกาแฟเนี่ยครับอันนี้เขาเรียกว่า niche market คือตลาดขนาดเล็ก นะครับ ทีนี้พอเราเลือกตลาดขนาดเล็กเนี่ยสิ่งที่มันสำคัญอีก step หนึ่งคือว่า พอเราได้ตลาดแล้วนะครับผมเขียนให้ดูแล้วกันนะ สมมุติว่านี่คือตลาดเรา นะครับเราได้ละนะครับเราได้ละถือว่าตลาดเนี้ยเป็น ตลาดเป้าหมายเราและ target นะครับ แต่ตลาดจริงๆอ่ะ เราไม่สามารถจะเข้าถึงได้ทั้งหมดหรอกครับมันใหญ่มากนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือเราเลือกครับ เราเลือกตลาด ที่เราคิดว่า มันเป็นไปได้สำหรับเรา เราเข้าถึงได้จริงๆเนี่ยเลือกมาหนึ่งตลาด ตลาดเนี่ยเขาเรียกว่า Beachhead Beachhead คือตลาดที่เรามั่นใจว่า เราจะ ชนะ นะครับแน่ๆเข้าถึงได้แน่ๆยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าผม สมมุติผมขายอะไรดีขายน้ำเสริมวิตามินก็แล้วกัน นะครับลูกค้าผมเนี่ยผมบอกว่าลูกค้าผมเป็นผู้หญิง นะครับ เป็นนักศึกษา อาศัยอยู่ในเชียงใหม่ ชอบออกกำลังกาย แล้วก็อ้วน นี่ฮะ ไอ้วงกลมสีแดงเนี่ย คือลูกค้าที่เป็นผู้หญิง และเรียนอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ชอบออกกำลังกายและอ้วนสมมุติว่ามี 10,000 คน คำถามคือผมเข้าถึงคน 10,000 คนได้ไหมไม่ได้หรอกครับผมไม่มีเงินมากขนาดนั้นผมก็เลือกเฉพาะ Beachhead ผมอยู่ Far Eastern ผมก็บอกเฮ้ย งั้นผมขอเป็นลูกค้าผมเป็นผู้หญิง เป็นนักศึกษา เรียนม.ฟา อ้วน และชอบ ออกกำลังกาย อาจจะเหลือ 100 คน ทีเนี้ย100 คนเนี้ยมีความเป็นไปได้ละว่าผมจะเข้าถึงได้นะครับ แบบนี้เรียกว่า beachhead นะครับ โอเคนะครับ beachhead เนี่ยเราเรียกว่าตลาดหัวหาดครับ แปลว่าอะไร แปลว่า หนึ่งลูกค้าต้องมีเงินซื้อนะครับ ก็คือมีความสามารถในการซื้อนั่นแหละนะครับ เราสามารถเข้าถึงลูกค้าได้โดยตรงนะครับ ไม่ต้องพึ่งพาใคร ไม่ต้องขอใครช่วยนะครับ แล้วก็เราสามารถส่งมอบสินค้าได้ คู่แข่งเนี่ยสู้เราไม่ได้นะครับ แล้วถ้าเราต่อยอดตลาดนี้ได้ เราก็ไปตลาดอื่นได้นะครับ แล้วก็ตลาดเนี้ยมันสัมพันธ์กับสิ่งที่สินค้าเราเป็นอยู่นะครับ อันนี้เรียกว่าตลาดหัวหาด นะครับ พอเราได้ตลาดหัวหาด นะครับ ได้ตลาดหัวหาดมาแล้วว่าเป็นผู้หญิงนักศึกษามอฟาอ้วนชอบออกกำลังกายนะครับ เราก็ต้องมาทำสิ่งที่เรียกว่า persona นะครับ persona คือสมมุติลูกค้าตัวแทนขึ้นมานะครับ ว่าลูกค้าเราจะหน้าตายังไงเนี่ยลูกค้ามันมีเยอะมากเลยไหมฮะ ลูกค้ามีเยอะมากเลย นะครับ ถ้าผมสนใจเฉพาะ ผู้หญิงที่ อ้วนดูแนวโน้มใครจะอ้วนได้บ้าง วัยรุ่นหน่อยอ่ะคนนี้ คนนี้ คนนี้ นี่คือ beachhead ผมหรือลูกค้าหัวหาดของผมนะครับ ผมก็ต้องมาทำ persona นะครับในการทำ persona เนี่ยลองตอบคำถามพวกนี้ดูครับ ลูกค้าเนี่ย เขาเหมาะกับสินค้าหรือบริการเราไหมอันที่หนึ่งอันที่สองคือเรารู้จักเขาดีหรือยังครับ นี่สำคัญมากเลยนะ ถ้าเราไม่รู้จักเขาเนี่ยเราทำการตลาดไม่ได้นะครับ แล้วลูกค้าเนี่ยณวันนี้เขาทำอะไรอยู่ ทำงานที่ไหนกินที่ไหนเที่ยวที่ไหนนอนที่ไหนนะครับ แล้วทำไมเขาถึงต้องใช้สินค้าเราด้วย ไม่มีเราเขาอยู่ได้ไหม ทำไมต้องมาใช้ด้วยล่ะนะครับ และที่สำคัญคือตรงนี้ครับ อุ้ย เรา จะเข้าถึงเขาด้วยวิธีการอะไรครับ ใช้สื่ออะไร อันนี้สำคัญนะครับ โอเคนะ เสร็จแล้ว เราก็ ลองมาทำเขาเรียกว่า persona นะครับ persona คืออะไร persona คือแผนภาพที่แสดงให้เห็นว่าลูกค้าเราเนี่ยเป็นใครชอบอะไรไม่ชอบอะไร ยกตัวอย่าง persona ผมวาดรูปภาพนะ ผู้หญิงนักศึกษา มองให้เป็นนักศึกษาแล้วกันนะ ดูก็ ลำบากแฮะ นักศึกษาผู้หญิงต้องมีขนตาหน่อยอ่ะ เดี๋ยวเป็นผู้หญิงไหม คล้ายๆแล้วกันนะ นักศึกษามาฟาอ้วนนี่หูจะเล็กหน่อยหูเล็กๆหูเล็กๆผมยาวให้เป็นนักศึกษานะครับ ดูให้เป็นนะ ผมก็ ทักษะการวาดรูปมีจำกัด นะครับ เป็นนักศึกษามอฟานะครับ ที่ ว่าไงดีให้มันดู ไม่บูลลี่เกินไป ที่อ้วนเริ่มอ้วนแล้วกันเนาะ เริ่มอ้วนแล้วกันสองชั้นอันนี้ใส่กระโปรงอยู่ สมมุติว่าเป็นนักศึกษาก็แล้วกันนะ ดูให้เป็นแล้วกันนะ ผมบอกนี่เป็นผู้หญิง นะครับ วาดรูป ฝั่งนี้คือวาดรูป persona ฝั่งนี้คือใส่ข้อมูลกายภาพครับ เป็นผู้หญิงอายุ 18 ถึง 25 ปี เรียน ปริญญาตรี ม.ฟาร์อีสเทอร์น เริ่มมีปัญหา อ้วน นะครับ มีปัญหาสุขภาพ โอเคไหมครับ มีรายได้ 10,000 ถึง 12,000 บาท ต่อเดือน นี่ช่องนี้ ช่องต่อมาพฤติกรรมครับ พฤติกรรมที่เราต้องใส่คือชีวิตประจำวันชอบทานขนม ขาดการออก กำลังกาย เหนื่อยง่าย นอนดึก ติดหวาน ชอบลอง ของใหม่ สนใจ อาหารหรือเครื่องดื่ม พวกคลีนทั้งหลาย นี่ อันนี้คือข้อมูลพฤติกรรม ปัญหาอุปสรรคอย่างที่หนึ่งคือ ขี้เกียจ ไม่มีเวลา ไม่มีข้อมูล โภชนาการ อาหารที่กิน ไม่รู้ ว่า อาหาร ที่กิน ดีหรือไม่ดี อย่างไร นี่ปัญหาอุปสรรคที่เขามี ความต้องการเป้าหมาย 1 ผอม 2 หุ่นดี 3 สุขภาพดี 4 มีแฟน นี่นะฮะ สิ่งที่เราต้องทำคือทำ persona แบบนี้นะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเราต้องหา ถ้าเราเขียน persona ที่ดีเนี่ย persona ที่ดีคือจะทำให้เรานึกภาพลูกค้าออกแล้วหาเขาเจอ ตอนนี้ผมสนใจผู้หญิงที่อายุ 18-25 ปี เรียนปริญญาตรีที่มอฟา มีรูปร่างอ้วนหรือท้วมนะครับ มีปัญหาสุขภาพ รายได้ประมาณ 10,000 ถึง 12,000 บาทนะครับ ชอบกินขนมในขณะที่เรียนหรือทำงาน ขาดการออกกำลังกาย เหนื่อยง่ายนอนดึกติดหวาน ชอบลองของใหม่ สนใจอาหารหรือเครื่องดื่มประเภทคลีนทั้งหลาย แต่ปัญหาคือขี้เกียจไม่มีเวลาไม่มีข้อมูลโภชนาการอาหารที่กินเข้าไป ไม่รู้ว่าอาหารที่กินเข้าไปมันดีหรือไม่ดียังไง สิ่งที่อยากได้คืออยากผอมอยากหุ่นดีอยากสุขภาพดีอยากมีแฟน ถ้ารู้แบบเนี้ยผมทำเครื่องดื่มสำหรับผู้หญิงที่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย กินแล้วยังคงมีความหวานอย่างที่เขาชอบ แต่มีคุณค่าทางโภชนาการ เหมาะสำหรับคนนอนดึก กินแล้วช่วยเร่งการเผาผลาญผสมไฟเบอร์ทำให้อิ่ม กินแล้วผอม หุ่นดี เร่งการเผาผลาญในร่างกาย สุขภาพดี ผิวพรรณเปล่งปลั่ง น่าจะขายได้ไหม น่าจะได้เนาะโอเค อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างของการทำ persona นะครับ ของการทำ persona อย่างเงี้ยเขาเอารูปผมมาเห็นไหมฮะ persona ดูนะครับ นี่เป็นตัวอย่างเนาะ การทำ persona นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็อยากให้ทุกคนได้ลองทำ persona ดู แล้วจะได้เห็นว่าลูกค้าเราเป็นใครนะครับ แล้วก็เหมาะกับสินค้าที่เรากำลังดีไซน์อยู่หรือไม่นะครับ หลังจากสไลด์ชุดนี้น่าจะเท่าที่ทราบคืออาจารย์จ๋าก็จะมีการทำเขาเรียกว่าแบบทดสอบเล็กๆนะครับ แบบทดสอบเล็กๆ ให้พวกเราได้ทดลองกันดูนะครับว่าลูกค้าเราเป็นใคร แล้วก็ทำ persona มาส่งอาจารย์จ๋านะครับ เราหวังว่าในครั้งหน้าเราน่าจะได้เจอกันสักที เพราะว่าเราจะต้องขึ้นเรื่องของ business model กันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามชมตัววิดีโอชุดนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดีนะครับ ให้ผ่านพ้นช่วงโควิด 2019 ไปให้ได้นะครับ สู้ๆนะครับทุกท่านเป็นกำลังใจให้เสมอครับ ขอบคุณครับ ลืมแนะนำตัวไปผมชื่อพี่เอนะครับดูแลสาขาพี่เอนะครับที่มอฟา ก็สาขาพี่เอจะมี 4 สาขานะครับ มีการจัดการการตลาดการประกอบการ แล้วก็พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็ดูแลทั้ง 4 สาขานี้ ถ้าใครมีปัญหาหรือสงสัยในเรื่องใดที่เกี่ยวข้องกับ 4 เรื่องนี้นะครับ ก็สามารถที่จะทักแชทมาคุยหรือว่ามาพบที่มหาวิทยาลัยได้ หรือใครที่จะทำธุรกิจหรือทำธุรกิจอยู่แล้ว ต้องการที่จะอัปเดตธุรกิจตัวเองนะครับ ทั้งในเรื่องของออนไลน์และออฟไลน์ ก็ทักแชทมาหาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ